ก็เมื่อวานเราได้ วิสาขประทีปไปเนาะ ก็ถือว่าเป็น บุญใหญ่ซึ่งพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง สามเณรในวัดใหญ่แล้วก็บาสกบาสิกาเจ้าหน้าที่ ได้ช่วยกัน จัดตกแต่งประทีปอย่างงดงามเลย ซึ่งก็อาตมาก็เห็นกิจกรรมวัด มาหลายงานนะฮะก็ปลื้มนะปลื้มปลื้มปลื้มแต่เมื่อวานนี้ ภาพประสูติตรัสรู้วิพานก็ทำให้ปลื้มเป็นพิเศษนะฮะ ก็ เลยวันนี้ก็จะมาคุยใน หัวข้อ ทบทวนบุญสิ่งสำคัญนะฮะ คุยในหัวข้อนี้เพื่อเราจะได้ เห็นความสำคัญของการ ทบทวนบุญซึ่ง จะนำมาซึ่งความปลื้มนะฮะก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญเมื่อวานซึ่งกันและกันนะสาธุสาธุสาธุ ลุงเรียนเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าก็ ไป รับบุญใส่ไส้เทียน สามสี่ วันนะฮะไปกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ รูปเลยที่สภาธรรมกายสากล เอาบุญมาฝากทุกท่านเช่นกันนะสาธุ ก็ กิจกรรมบุญใหญ่ทุกครั้งเราก็มีเรื่องปลื้มๆให้เราได้ สั่งสมทุกครั้งเลยซึ่งก็ถ้าไม่มีมหาบุญญาจารย์ไม่มีหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ ซึ่ง กิจกรรมบุญเหล่านี้ก็แม้แต่คิดก็คิดยากอะเนาะ แต่ว่าท่านก็มีดำริ เราก็เป็นนโยบายซึ่งก็ปฏิบัติกันมา นับสิบสิบปี แล้วก็พอท่านดำริแล้วลูกหลานก็ ว่าไงว่าตามท่านจึงทำให้มี ความปลื้มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับหมู่คณะของเรา วันคืนที่ล่วงไปล่วงไปเราก็จะมีกิจกรรมดีๆเยอะเลยนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของการทบทวนบุญเนี่ย อาตมา มองว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับนักสร้างบารมี เพราะว่าทำบุญแล้วเนี่ยคุณครูแม่ใหญ่ท่านเคย บอกไว้ทำบุญแล้วถ้าเราไม่ปลื้มถือว่าเป็นยังไงฮะขาดทุน นะฮะทำเพราะว่าเป็นหน้าที่ทำเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาบอกว่าเราไม่ไปทำบุญ ทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นแกะดำนะฮะแตกต่างจากคนอื่น เหล่านี้ทั้งหมดนี่ถือว่า อย่าให้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะฮะเพราะว่า เรา ฟังธรรมแล้วเราก็เข้าใจว่า ชีวิตนั้นมีบุญและบาปอยู่เบื้องหลัง บุญและบาปเชิดเราอยู่ถ้าทำบุญมากๆบุญก็เชิดเรา ถ้าทำบาปมากๆบาปก็เชิดเราใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อเราสั่งสมบุญเนี่ยจำเป็นว่าจะต้องปลื้ม อาตมานี่ก็เป็นประเภท alert ปลื้มง่ายนะฮะฟังอะไรที่มันแบบ Amazing อัศจรรย์หรืออะไรเนี่ยโอ้โหปลื้มขนลุกเลย <laughs> ก็ก็ถือว่า อะไรอ่ะก็ชอบนะฮะ ตั้งแต่เข้าวัดมาเราก็มีเรื่องปลื้มๆเยอะ ซึ่ง พอมามองดูตัวเองแล้วความที่เรา ปลื้มง่ายหรือว่าชอบปลื้มหรือว่าปลื้มบุญเนี่ยทำให้เราเป็นยังไงฮะ ทำให้เราเนี่ยสนใจใฝ่ใจในการที่จะอยู่ในบุญสั่งสมบุญ วันคืนที่ล่วงไปเนี่ยเราก็ต้อง ถามตัวเองเนาะว่าวันนี้ มีบุญอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราได้สั่งสมบุญอะไรบ้าง ซึ่ง ถ้าเรา ถามตัวเองเรื่อยๆก็จะ เห็น ความเจริญในสิ่งที่เราทำ มีผลวิจัยนะฮะว่าใครก็ตามที่ เห็นความเจริญในสิ่งที่ตัวเองพยายาม คนคนนั้นจะไม่ทิ้งสิ่งที่ตัวเองทำ ใครก็ตามที่เห็นความเจริญเติบโตในสิ่งที่ตัวเองพยายาม คนคนนั้นจะไม่ทิ้งเป้าหมาย ซึ่งตัวนี้นี่ สำหรับพวกเราก็ เข้าวัดมาเรามีเป้าหมายที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เรามีเป้าหมายที่จะนั่งธรรมะให้ใจใสใจละเอียดใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นเราต้อง ทบทวนบุญนึกถึงบุญแล้วก็เห็นว่าบุญที่เราทำนั้นทำให้ ใจของเรานี่ดีขึ้น ทำให้สติของเรานั้นเป็นมหาสติมากขึ้นไหม เรามีความสุขมากขึ้นไหม เราสอนตัวเองได้มากขึ้นไหมเวลาเราเจอปัญหา เวลาเราเจอการกระทบกระทั่งเวลาเราเจอคนที่ทำให้เราไม่พอใจเนี่ย เราหงุดหงิดง่ายไหม ถ้าจากวันนั้นถึงวันนี้ที่เราเข้าวัดมาเราทำดีทานศีลภาวนาเราใจใสเราใจสบายไม่หงุดหงิดง่าย ปล่อยวางในคนสัตว์สิ่งของมีความสุขอยู่กับดวงใสองค์พระใสภายในตัว แสดงว่าอะไรฮะ เรายังสู้ต่อไปได้ เห็นความเจริญในสิ่งที่ตัวเองพยายาม นะซึ่งตรงนี้เนี่ยสาระสำคัญอาตมามองว่า ต้องทบทวนบุญเป็นนะ อย่างคุณยายท่านก็สอนว่าให้เราหมั่นทบทวนบุญ ทบทวนบ่อยๆดวงบุญก็โตโตโตเอาโตเอา นึกถึงบาปคุณยายท่านก็บอกว่าดวงบาปก็โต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 นะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา ใส่ใจหรือว่า เอามาคิดจริงจังเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ นึกถึงบุญแล้วดวงบุญโตอ่ะ เออนะฮะคุณยายพูดท่านเห็นในทัศนะของท่าน นึกถึงบาปแล้วดวงบาปโตอ่ะ ฉะนั้นการทบทวนบุญการนึกถึงบุญเนี่ยไม่ใช่ของพอดีพอร้าย ซึ่งใน พุทธประวัติถ้าเราไปสืบค้นดูจะเห็นว่า ช่วงที่พระพุทธองค์ จะตรัสรู้ธรรมเนี่ย สิ่งสาระสำคัญที่พระพุทธองค์ทำคืออะไร คือการนึกถึงบุญนะ คือการทบทวนบุญ นึกถึงบุญเลยบารมี ธรรมดาสิบบารมีอุปะ นะที่สละอวัยวะ สร้างบารมีนี่นะ อีกสิบแล้วก็ปรมัตถบารมีอวิมเดิมพันในการสร้างมีอีกสิบเป็นสามสิบใช่ไหม บารมี ปรมัตถบารมีสามสิบทัศนะ นึกถึงนะ ให้บุญนั้นให้บารมีนั้นมาช่วยให้ปฏิบัติธรรมได้ง่าย ให้ค้นพบอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตอนนั้น ในพุทธประวัติ ก็เห็นว่าเห็นไหม มารกับเสนามารโอ้ ยกคณะมากันเป็นกองทัพเลยพเนินเทินทึกมืดฟ้ามัวดิน เทวดาที่ ตอนแรกก็จะมาอนุโมทนาสาธุนะฮะประมาณว่าเป็น เอฟ ซี มันชูป้ายไฟบอกโอ้นี่วันนี้สิทธัตถะนั่งคูบัลลังก์แล้วจะบรรลุธรรมแล้ว แต่พอจังหวะที่เอาเข้าจริงแล้วก็โอ้นู่นตามพุทธประวัตินะปรากฏในพระไตรปิฎกคือไปอยู่นู่นขอบภพนะ ไปโผล่หัวอยู่ขอบภพนู่น มารมากันมืดฟ้ามัวดินเลยแต่พระองค์ด้วยบารมีสามสิบทัศ นิ่งใสสว่างนึกถึงบุญด้วย นึกถึงบารมีด้วยทบทวนบุญด้วย สุดท้ายก็สามารถเอาชนะมารและเสนามารได้ ด้วยการอะไร <coughs> ด้วยการสร้างมียาวนานและในวันนั้นเวลานั้นคือนึกถึงบุญทบทวนบุญให้บุญมาช่วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากหลวงปู่ก็บอกไว้ว่าเวลาเราทำมากินเจออะไรปัญหา อย่าไปนึกถึงสิ่งอื่นนะ ให้นึกถึงบุญนั่นแหละ ทานศีลภาวนาธรรมมานึกถึงบุญนั่นแหละให้บุญช่วย อย่าไปนึกถึงอย่างอื่นและใจของเราก็สำคัญนี่ เวลาบุญเข้าบาปจะไม่เข้าเวลาบาปเข้าบุญก็จะไม่เข้านะ เวลาบุญเข้านึกถึงบุญบุญโตดวงบุญโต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 เมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่นี่นะฮะเสียบปลั๊กปุ๊บชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ แต่บางคนก็ถือว่านั่งสมาธิดีทำเป็นประจำถือว่ามี power bank ด้วยนะมีสำรอง <laughs> สองสามก้อนไม่มีแบตหมด นี่แสดงว่านั่นแหละขั้นพิเศษแต่ของเราโดยทั่วไปแล้ว ต้องชาร์จแบตเตอรี่นึกถึงบุญเรื่อยๆ ให้บุญนั้นดูแลเราช่วยเราใครที่สามารถนึกถึงบุญได้ตลอดนะ คนนั้นจะมีใจที่ผ่องใสจะสุขภาพดี จะนั่งสมาธิดี นะฮะในทางโลกโลกเนี่ยอาตมาไปพบข้อมูลหนึ่งนะมีผลวิจัย เอ่อมีหญิงท่านหนึ่งนะอายุเยอะแล้วก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย รักษายังไงก็ไม่หายนะฮะแล้วประมาณว่านับวันถอยหลังเนี่ย เธอก็เป็นคนที่โพสิทีฟเป็นคนที่คิดบวกนะ แล้วก็เป็นคนชอบจดบันทึก ก็เลยอะยังไงจะตายอยู่แล้วก็เลยเอาสมุดมาเล่มนึง แล้วก็คือสุขภาพไม่ดีมะเร็งร้ายด้วย ชีวิตก็นับถอยหลัง ก็เลยอ่ะเรื่องนี้ยังไงต้องเจออยู่แล้ววางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวาง มาจดบันทึกนึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะ ซื้อขนมไปฝากคุณพ่อนะฮะให้ปากกาเพื่อนนะฮะให้อาหารแมวเงี้ยนะฮะเขียนไปเขียนมานะได้ถ้าอาตมาจำไม่ผิด สองแสนกว่าเรื่อง ทำให้อะไรฮะ หายจากมะเร็งแข็งแรงสดชื่นอายุยืน นี่อาตมาก็พบเรื่องนี้ก็เออนี่ เลยนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถเอาชนะ พญามารได้นึกถึง คนที่สุขภาพดีแล้วตั้งใจ <coughs> คนที่สุขภาพไม่ดีแล้วก็ตั้งใจที่จะ รักษาตัวเองให้หายจากการทุพพลภาพโดยการอะไร ตั้งใจที่จะออกไปวิ่งออกไปกำลังกายไปสู่อากาศบริสุทธิ์แล้วใจมันสู้ไงฮะไม่ยอมแพ้ แต่บางบางคนนะป่วยก็มีผลวิจัยรองรับเหมือนกัน อันนี้เขาก็ไปแอบทำนะป่วย แล้ว ยาที่จ่ายให้เนี่ยไม่ใช่เป็นยาจริงที่จะรักษาอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันแพงเขาก็เอาอะไรไม่รู้น่าจะเป็นพวกขนมเม็ดอะไรอย่างเงี้ยที่หน้าตาเป็นยาบอกว่ายานี้แพงมากเลยนะกินเข้าไปแล้วหายแน่นอนปรากฏว่า ด้วยด้วยการที่สร้างจิตให้ให้เชื่อมั่นอย่างนั้นอ่ะสุดท้ายเนี่ย ก็เรียกว่า positive อ่ะหายแน่นอน สุดท้ายนะกินเข้าไปแล้วหาย แต่ว่ามีอีกกลุ่มหนึ่ง นะฮะ ซึ่ง ไม่ได้เป็นโรคอะไรมากนะแต่หมอเนี่ย ไปทำพิเรนหรือว่าต้องการวิจัยหรือยังไงไม่ทราบ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นกลุ่มนักโทษนะฮะ กลุ่มนักโทษประหารแล้วก็ไป ไปประมาณโมเมหรือไปบอกเขาว่าเนี่ยคุณก็ จะไม่รอดแล้วนะ คุณก็จะอยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่เท่าไหร่นะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ตาย นะฮะ ไปไปบอกที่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 ตัวเขา ใจเขาเสร็จอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นในส่วนพวกเราเนาะ วันคืนล่วงไปล่วงไปแม้เวลานี้ เราจะเจอโควิด แม้เวลานี้เราจะไปไหนมาไหนไม่ได้ เรียกว่าเหมือนบ้านเราก็โดนปิดล้อมนะฮะแม้แต่วัคซีนก็ต้องเป็นวัคซีนทิพย์นะตอนนี้ <laughs> เขาบอกว่าเออไม่มาตามนัดนะพอฉีดเข้าไปแล้วก็เหมือนซื้อหวยนะฮะ บางคนก็บอกโอ้สถิติผลข้างเคียงนี้จะเกิดขึ้นนะฮะไอ้ที่ไอ้ที่ฉีดแล้วตายนี่ก็เหมือนเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วก็ฉีดแล้วมีผลข้างเคียงนี่อะไรนะก็เหมือนอ่า เหมือนถูกหวยเลขสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็ต้องเรื่องหลักเลยคือ ทำบุญแล้วนึกถึงบุญทุกคนแหละโดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธศาสนาเนี่ยฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นนะฮะอย่าให้ธรรมะที่เราฟังมาศึกษามา เป็นเพียงแค่ ข้อมูลที่เราทรงจำหรือว่ารู้ ต้องเอามาปฏิบัติ อย่างเช่น เนี่ยเรื่องนี้พระพุทธเจ้านึกถึงบุญทบทวนบุญบารมีสิบทัศ ยี่สิบทัศสามสิบทัศ แล้วชนะพญามารได้ฉันใด พระเดชพระคุณหลวงปู่ ตอนบรรลุธรรมท่านก็นึกถึงบุญนะ หรือคุณยายอาจารย์ท่านก็บอกเอาไว้ว่านึกถึงบุญดวงบุญโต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 เงี้ย ฉะนั้นเราเองก็ทราบแล้ว แต่ละวันแต่ละวัน ทุกท่านเนาะเรามาทบทวนบุญนึกถึงบุญกันเถิดเพื่ออะไรฮะเพื่อ ทุกคนอยากได้บุญเนาะเพื่อเพิ่มบุญให้ใหญ่โตขึ้นไงนะฮะไปจดเลยว่าเราเคยมารุ่นสร้างโบสถ์เราถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรทุกวันเราสร้างมหาธรรมกายเจดีย์สร้างวิหารคดสร้างลานธรรมถวายผ้าไตรจีวรบูชาข้าวพระทุกเดือนปฏิบัติธรรมทุกวันฟังธรรมทุกวัน นะฮะจดออกมาเลยเนี่ย ท่านนี้ที่เล่าไปได้สองแสนกว่าเรื่องนะและเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกเนื้อนาบุญไม่ได้เข้าหลักวิชาในการสังสมทานศีลภาวนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะแต่เป็นเรื่องที่โพสิทีฟดีๆนะฮะที่ท่านนึกได้ทำบุญโลกโลกสังคมสงเคราะห์ไปแต่ของเรานี่ ทบทวนบุญเป็นด้วยแล้วก็เรื่องบุญนั้นก็ลิงก์หรือว่า ถูกเนื้อนาบุญด้วย จะได้บุญจะ มีชีวิตที่สุขกายสบายใจ ขนาดไหนล่ะนะฮะฉะนั้นเรื่องนี้อาตมามองว่าไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้ายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใน พระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าซึ่งก็อัศจรรย์นะที่อาตมาพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีเรื่องพญานกคุ้มนะฮะพญานกคุ้มซึ่งเป็นอดีตพระโพธิสัตว์ของเราปรากฏในพระเจ้าห้าร้อยชาติ พญานกคุ้มนี่ เกิดออกมาขาก็ยังเดินไม่ได้ปีกก็ยังบินไม่ได้พ่อแม่ก็ บินไปหากินแล้วขณะนั้นไฟป่ามา ท่านทำยังไง ท่านนึกถึงศีลนี่ นะฮะข้อมูลที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนี้อัศจรรย์ทีเดียว ท่านนึกถึงศีล ท่าน เป็นสัตว์โพธิสัตว์นะ ท่านก็บอกว่า จึงนึกถึงคุณแห่งศีลและสัจจะแล้วว่า คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก ความจริงความสะอาดและความเมตตามีอยู่ในโลก ด้วยความสัตย์นี้ ข้าพเจ้า จักทำสัจจกิริยาอันยอดเยี่ยมแล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ปีกของเรามีอยู่แต่บินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่แต่เดินไม่ได้ มารดาบิดาของเราออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟป่า ท่านจงถอยกลับไปเสียเถิด นะฮะพอกล่าวสัจจกิริยา ท่านก็นึกถึงบุญนะจากเนี้ยนึกถึงดีถึงศีล นะฮะนึกถึงธรรมะ แล้วก็นึกถึงความจริงว่าปีกมีอยู่แต่บินไม่ได้เท้ามีอยู่แต่เดินไม่ได้ ดูก่อนไฟป่าท่านจงกลับไปเสียเถิด จากนั้นก็ ไฟก็ดับไปเลย แล้วเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพระสัมมาพุทธเจ้าในปัจจุบันชาตินี้นะเดิมทีคือเป็นพญานกคุ้มนั่นแหละ แล้วจุดตรงนี้เนี่ย ไฟไม่เคยไหม้มาเป็นกับๆแล้วพระพุทธเจ้าบอกเพราะว่าพุทธองค์เดินบิณฑบาตไปในหมู่บ้านชาวบ้านมคธแล้วปรากฏว่าจุดที่บิณฑบาตไปตรงนั้น ไฟไหม้พอดีอู้ชาวบ้านโกลาหลดับไฟกันแต่พระองค์นิ่งๆแล้วก็พอไฟมาถึงใกล้ที่จะควันหรือว่า ความร้อนของไฟจะรบกวนพุทธองค์ได้ก็ดับทุบไปเลย แล้วชาวบ้านก็มากราบแล้วภิกษุทั้งหลายก็ก็กราบพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าเนี่ย ไฟที่ดับนี่ไม่ใช่ด้วยพุทธานุภาพหรือว่าไม่ใช่อานุภาพของเรานะไฟที่ดับตรงเนี้ยดับมาหลายชาติหลายปีหลายครั้งแล้วเพราะว่าอะไร ที่ไม่ไม่มาเนี่ยมาถึงตรงนี้จะต้องดับ เพราะด้วยสัจจกิริยาของพญานกคุ้ม ที่นึกถึงบุญแล้วเอาสัจจะเอาความจริงเป็นที่ตั้ง นะฮะฉะนั้นบุญวิสาขะเมื่อวาน เราทำบุญแล้วก็ใช้บุญให้เป็นเนาะเอาบุญเมื่อวานนี่แหละมาอธิษฐานจิตทำสัจจกิริยา ให้โควิดมาลายศูนย์นะฮะให้หายไปจากโลกของเราเลย ให้คนสัตว์สิ่งของธรรมชาติทั้งหลายกลับมาสู่สภาพเดิม ให้ชีวิตของ เราของคนทั้งโลก ได้สว่างไสวด้วยทานศีลภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะอันนี้เราก็ต้องเอาหลักซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกความดีความงามนั้นเอามาปฏิบัติ อย่างนี้นะเพราะเรานั้นทำบุญไปเยอะแล้วเราก็ทำบุญเรื่อยๆใจใสใจสบาย นะก็วันนี้ ขอฝากเรื่องทบทวนบุญสิ่งสำคัญนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์มหาวิทยาจารย์แนะนำเรามาเราก็เป็นเรื่องจริงซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกนะฮะก็ขอฝากทุกท่านไว้ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพร ขออำนาจบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ผู้เป็นที่เคารพรักบูชาของเราเหล่าท่านทั้งหลาย บุญบารมีที่เราเหล่าท่านทั้งหลายได้สั่งสมบุญวิสาขประทีปทั้งที่วัดใหญ่แล้วก็ทางออนไลน์ผ่านสู่เมื่อวาน ให้บุญเหล่านั้นมารวมกันเป็นดวงบุญใสสว่างที่กลางกายให้ทุกท่าน ได้มีความสุขกายสุขใจ ให้อายุขัยยืนยาวแข็งแรงสดชื่นได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ให้มีทรัพย์สร้างบารมีสะดวกสบาย ให้เข้าถึงธรรมะที่ละเอียดยิ่งๆขึ้นไป โควิดภัยหรือภัยใดๆคนภัยคนพาลก็ตามอย่าได้มาเข้าใกล้ให้พบเจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์ ให้พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติยิ่งๆขึ้นไปได้ตามติดติดตามมหาวิจารณ์สร้างบารมีสว่างไสว ไปทุกภพชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านจงทุกประการเทอญ